อ๋อมันก็น่าไอ้นี่เลย
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ วันนี้พามาดูสิบล้อครับ สระสามสิบไร่ครับทุกคนโอ้ โคตรใหญ่บอกเลย นี่ฮะ สามสิบไร่นะครับทุกคนสระเนี่ย แม่ง เต็มเลยครับ สิบล้อครับ นี่ฮะ คันหนึ่งดึง slope ครับทุกคนนี่ฮะ เห็นไหมครับ คันนี้ดึง slope อยู่ครับนี่นี่ นี่ครับทำงานครับ ผมจะพาไปดูใกล้ๆครับทุกคน นี่ครับทุกคนเดินมาอีกฝั่งหนึ่งของสระแล้วครับ โอ้ จะขุดอะไรนักหนา ลูกพี่ แม่งโคตรใหญ่เลยครับเพื่อนๆดูครับ แมคโครสามคันครับ นู่นอีกคันหนึ่งคันสี่จอดครับ นี่ครับ โอ้เยอะเกิน ดูอะ ซูมให้ดูเลย พาไปดูใกล้ๆครับ นี่ฮะ คันนี้ดึง slope ครับคันแรกนี่ พี ซี สองร้อยนี่ดึง slope ครับ นู่น โอ้ volvo โอ้ volvo คันนู้นเป็นรถเจาะบ่เจาะหินครับเจาะหิน ดูครับ พามาดู volvo คันนี้เจาะหินครับทุกคน นี่ฮะ แมคโครขุดไม่เข้าครับต้องเจาะก่อนครับ โอ้ ขุดลึกวันนี้เลยบ่ แบบขุดลึกจนแมคโครขุดไม่ได้ครับ ต้องเอารถเจาะหินมาเจาะครับดูอะ นี่นะ โอ้ แบบนี้ครับสู้งานหินงานอะไรครับ เจาะชิบหายครับ เอาคันนั้นเร่งเครื่องทำไมนะ นี่ฮะ วิ่งทั้งปีจะหมดไหมครับในงานนี้ครับ ดูสิบล้อครับจอดรอกันเป็นแถวครับทุกคน นี่ฮะ ทุกคนดู volvo คันนั้นครับทุกคนผมจะซูมให้ดู ลงไปไม่ได้ครับเกะกะเขาครับทุกคน นี่ฮะ กำลังเจาะครับทุกคนนี่ฮะ เจาะอยู่เลยครับ ดูอะ ดูฟันมันครับอย่างกับสัตว์ประหลาด ชอบเจาะครับ โอ้ นี่ฮะ เอาไปแล้วครับสิบล้อคันนี้ โอ้ เอาลูกพี่ ไปแล้วเว้ย นี่ครับ ซูมให้ดูครับทุกคน เนี่ย โอ้ไต่กันมาครับ เนี่ยการทำงานของเขาครับ รถเยอะมากสิบล้อ นี่ฮะ รอมาเอาดินเลยครับทุกคน ทีมงานอะไรเนี่ย พี อาร์ พี เนี่ยวิ่งโหดๆครับทุกคน เอาเจ้า พี ซี สองร้อยขุดให้ครับ เนี่ย น้องเปื้อนหมดแล้วต้องล้างแล้วครับงานนี้ ไม่ชนะล้างครับ ผิดลายครับผิดลายเอาลายใหม่ครับทุกคน ผิดลายครับตะกี้ นี่ก็ตักละคิวเลยครับทุกคนนี่งานงานคิวคิว คิวละยี่สิบสองบาท แกว่างั้นครับคิวละยี่สิบสองบาท แมคโครเอาคิวละสิบบาท เสียแสบว่างั้นครับ นี่โอ้ เอาแล้วครับ โอ้คันนี้แม่งลุยจังเลยครับ ลื่นแค่ไหนก็ไปได้ครับสิบล้อนี่ บืนได้หมดครับ นี่ฮะ โอ้ทั้งหินทั้งอะไรตักไปหมดเลยครับ ถ้าสิบล้อวิ่งนี้ปีหนึ่งก็เสร็จ <laughs> แม่งแต่แม่งโคตรนาน <laughs> กว่าจะเสร็จนี่นานมาก เนี่ย โอ้เปิดวอครับเปิดวอ <laughs> วอเล็กวอเล็ก <laughs> มีวอด้วยครับ เออเท่เว้ย เท่ครับทุกคน นี่ฮะ โอ้ จะเต็มแล้วครับ อ่ะ ไปแล้วครับทุกคน นี่ฮะ โอ้ สบายเลยครับงานนี้ได้งานแบบนี้วิ่งทั้งปีก็ไม่หมดครับ วิ่งไปเลยครับ รถเยอะๆแบบนี้ด้วย นี่ฮะทุกคน เยอะมากครับรถ นี่ครับทุกคนก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับไปแล้วครับทุกคน